เรามากันที่อะไรนะฮะเอื้ออาทร
เอื้ออาทรบางใหญ่
บางใหญ่นะครับ มาพบผู้ที่มีประสบการณ์ในการดื่มบัดดี้เบอรี่นะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาติดตามครับ
ค่ะ
ครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
วันดีฝึกดอนวังค่ะ
วันดีสุดนนวัง
ดอนวัง
อ๋อดอนวังนะครับ
ค่ะ เพิ่งมาอยู่นี่สองปี
สองปีเนาะ
ค่ะ
อ่าเอาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับว่าเอ่อเหตุที่กินบัดดี้เบอรี่เนี่ยเพราะอะไรฮะ
ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวหลังจากที่ผ่าตัดได้สองเดือนแล้วอ่ะมันยังไม่ดีขึ้น
อ๋อ ผ่าตัดอะไรฮะ
ไอการ ผ่าตัดหัวใจค่ะ
ผ่าตัดหัวใจแล้วทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยตามมา
ค่ะ โอ้โห
หลังจากผ่าตัดแล้ว
ยังหนัก
ยังหนักเลย
ปวดเมื่อยยังหนักเลยล่ะ
อ๋อ
กินพาราช่วยเอา
อ๋อนะครับ
ต้องผ่านไปให้ได้ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
สามวันแค่นั้นล่ะ
ทรมานใช่ไหมฮะตอนนั้นอ๋อแล้วทีนี้อ่ามาทราบข้อมูลเกี่ยวกับบัดดี้เบอรี่ได้ยังไงฮะ
ใช่ใช่ อ๋อฟังวิทยุจากดีเจต่ายค่ะ
อ๋อดีเจต่ายที่นั่งสัมภาษณ์อยู่เนี่ยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับ
ค่ะ
อ่าฟังแล้วเป็นยังไงฮะเกิดความรู้สึกว่า
ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยเชื่อ
ไม่ค่อยเชื่อนะครับเออ
แล้วก็ ลุงก็บอกว่าลองดูหน่อไม่เสียหายหรอก
ครับอืม
เราก็เมื่อยจริงๆแล้วไม่ไหวอะไรลองก็ต้องลองจะมากินพารามันก็ไม่ใช่นะ
ครับ อืมอ่าก็ไปซื้อมา
ค่ะ
อ่า
ก็ลองไปซื้อมาก่อน
ครับผม
หนึ่งขวดก่อน
เออฮะซื้อจากไหนฮะ
ซื้อจากร้าน
ร้านกิตติธรบางใหญ่นะครับอ่าโอเคใช้พอเป็นยังไงครับ
ค่ะใช่ค่ะ อ่าครั้งแรกอ่ะก็มันมันปวดเมื่อยจริงๆอะปวดเมื่อยยิ่งกว่าเดิมนะมันล้าวทั้งตัวแล้วเหมือน
อ๋อ อาการไล่มันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมฮะอืมเราปวดเมื่อยอย่างแรงเลยเสร็จแล้วกลัวไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ถามว่ากลัวไหมคือคือเราฟังดีเจต่ายสัมภาษณ์เขาก็บอกว่าบางคนก็มีกระแสตอบรับอย่างนี้เราก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องรอให้ถึงที่สุดอะ
อ่าฮะ อ๋อ
ประมาณนี้
ยอดเยี่ยมมากใจเด็ดมาก <laughs> เนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราเรายอมแพ้ซะเราก็ต้องไปทนกับอาการ
ปวดต่ออีกไง
อ่าใช่ไหมฮะนะเออดีมากฮะก็เสร็จแล้วก็กินต่อไป
กินต่อไปให้หมดขวดละ
นะฮะ อ่า
มันเพราะว่ามันเบาแล้วมันเบาแล้วแล้วหนึ่งหลับหลับแล้วมันไม่มีการตื่นหรอกว่าเราจะตื่นมาปวดเมื่อยไหมไม่มีเลย
อ๋อ ว่า อืม หลับลึกเลย
หลับลึกหลับสบายไง
เออ แล้วแสดงว่าก่อนหน้านี้เป็นเป็นเพราะอะไรฮะถึงนอนไม่ค่อยหลับ
ไม่ไม่มันนอนหลับพอเราตื่นลุกไปห้องน้ำปุ๊บมันจะ
กว่าจะหลับอีกทีนาน
ก็จะหลับอีกทีนานเป็นชั่วโมง
<laughs> อ๋อครับครับกินตรงนี้ปุ๊บหลับเลยบัดดี้เบอรี่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เข้าห้องน้ำกลับมาก็ยังหลับ
อ๋อ
หลับเหมือนเดิม
ได้ได้พักผ่อนเต็มที่อ่านะครับโอเคแล้วก็มีขวดที่สองต่อ
ใช่ใช่ คราวนี้ไปซื้อมาเลยสามขวด
อ๋อสามคนแล้ว
<laughs> ซื้อไว้เลยสามขวด
จะจะได้ไม่ต้องไปบ่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ
เนาะวิธีกินก็อย่างที่ว่านะซื้อมาก็เอามาแช่ตู้เย็นไว้ซะก่อนนะครับ
ไม่แช่เลยไม่เคยแช่เลยกินเลย
เอาไม่แช่เลยละ
อย่างนี้เลย
ควรควรแช่นะครับอ่าควรแช่หนึ่งรสชาติก็จะอร่อยขึ้นนะครับกินง่ายแล้วสองก็คือเรื่องของเอ่ออากาศที่มันจะเข้าไปได้
เอาเหรอไม่รู้เลยเนี่ย อ๋อ เอาเหรอ
นะครับเพราะว่า
เออนั่นนั่นเราไม่รู้เราก็ไปแช่กิน
อ่า ควรแช่ฮะแช่เย็นไว้เลย
อ๋อจะได้รู้ไม่ต้องแช่
นะครับอ่าเป็นความรู้ใหม่
ไม่รู้นะ ความรู้ใหม่นะเนี่ย
<laughs> วันนี้ผมไม่ค่อยได้พูดออกอากาศเรื่องนี้เดี๋ยววันหลังจะพูดให้ฟังนะครับอ่า
กิน อ่ะ อ๋อ ต้องแช่เหรอไม่รู้เลย
แช่ฮะต้องแช่เย็นเพราะว่ามันจะช่วย
เรากินแบบไม่แช่มาตลอดอะ
<laughs> เพราะว่าจริงๆมันมันสี่วันอ่ะไม่แช่ก็ได้นะฮะแต่ทีนี้เราเราป้องกันไม่ให้เอ่ออากาศมันเข้าไปทำปฏิกิริยากับเอ่อน้ำผลไม้
อ๋อ อากาศไม่เข้า อ๋อจ้ะ
นะครับอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำกันตรงนี้เลยนะครับแช่ตู้เย็นก่อนนะครับ
ค่ะ ถ้าได้เปิดแล้วต้องแช่
ใช่ครับถูกต้อง
จ้ะ
ครับนะอ่า
ไม่ได้บอกลูกเลยลูกชายก็กินไม่ได้มันก็ไม่แช่เหมือนกัน
อ๋อ <laughs> อ่ะ
คือไม่ได้บอกเขาไง
ครับครับครับได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวถือโอกาสไปประชาสัมพันธ์ต่อเนาะอ่าเสร็จแล้วเป็นยังไงครับพอชุดชุดที่สองมาเนี่ยสามขวดนี้
ค่ะ คือคือ เหมือนว่าเราจะปกติดีทุกอย่างเวลาหมอนัดทีก็หมอบอกเออเลือดแล้วไขมันในเส้นเลือดเพราะเราคนคนคนเป็นหัวใจมันจะมีไขมันในเส้นเลือดอยู่แล้วแต่ไม่มากแต่ก็มีไง
อ๋อ ครับใช่ เออเออเออ
หมอบอกว่าเออค่าเลือดค่าอะไรเฮ้ยทำไมปกติทุกอย่างเลยคุณป้าแข็งแรงแล้วนะคะหมอเขาบอกหมออย่างนี้เลยว่าแข็งแรงแล้วค่ะนัดห่างเลยก็ได้
อืม อ๋อเหรอฮะ <laughs> เหรอ
จ้ะหมอก็เลยนัดห่างๆเลยค่ะเนี่ยจ้ะ
ให้ความเห็นแทนหมอได้นะ
อ่าเพราะว่ายังบอกหมอไปปลุกฮะ
อ๋อ ผ่าตัดหัวใจ เออผ่าตัดหัวใจผ่าตรงไหนบ้างฮะเอาโชว์นิดนึงเมื่อกี้พอดีผมเห็นแล้วอ่าลอง
ค่ะ คือคือตรงตรงขาสองขานะคะไม่ใช่ขาเดียวเนี่ย
อืมอ๋อเนาะอืม
สองขาเลย เนี่ยยาวนะ
อ่า นี่คือการ
เลือดหัวใจตีบตันสามเส้นหน้าอกอย่างนี้
โอ้ โอ
เนี่ย้
เออเอออ๋อครับครับโอเค
ยาวมาถึงนี่เลย ค่ะ ค่ะ
เนาะเห็นไหมครับความเจ็บป่วยทรมานเนาะอ่าเสร็จแล้วอ่าเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อสัก
อ่า สองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่มันไม่ได้ผ่าครั้ง
อ๋อ
ถ้าทั้งบอกถ้าย้อนเวลารู้จักอันนี้ไว้เราอาจจะไม่ได้ผ่านะเนี่ยเพราะว่า
เดียว
เออ
หนึ่งคือเส้นเลือดเราอุดตันแล้วไง
ครับ
ใช่ไหมคนผ่าหัวใจเนี่ยซื้อเส้นเลือดอุดตันไปแล้วอ่ะหมอบอกอุดตันทั้งสามเส้นนะ
ครับ ครับอืม ครับ
อ่าพอเจอปุ๊บจะกลับบ้านหมอบอกกลับไม่ได้เลยถ้ากลับละรับรองไม่ได้ลาลูกหลานไปวันไหนตอนไหนไม่รู้วินาทีไหนไม่รู้คุณหมออ้ย่างนี้เลยคุณหมอจับตัวไว้เลยนะ
เหรอฮะ โอ อืม ครับอื
ค่ะก็เลยบอกโอ้หมอบอกหมอใช้คำว่าไม่รู้คุณจะไปวินาทีไหนนะ
ม โอ้ความเป็นความตายอยู่ตรงหน้าเลย
ค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าคือคือมีอาการนิดเดียวเองเราลองไปตรวจดูว่าตัวเองอยากปกติแล้วเป็นคนไม่ค่อยเป็นอะไรไงพอเป็นอาการผิดปกติก็เลยอยากตรวจดูว่าเราเป็นอะไรแล้วทำไมเราหายใจเหนื่อยๆเหมือนหายใจไม่อิ่มเหมือนเราไปวิ่งมาเงี้ยมันหายใจไม่อิ่ม
ครับ อืมอืม อ๋อ เออ มันเริ่มต้นจากตรงนั้นเราก็เลยสงสัยใช่ไหมฮะก็เลยไปตรวจตรวจก็เลยเจอ
จ้ะ สงสัย ค่ะ ค่ะเพราะว่าตัวเองเป็นคนเหมือนเรากินบัดดี้เบอร์ดี้นะเรากิน
อ่าดีแล้วเจอก่อน
แล้วเราเป็นคนเนี่ยแข็งแรงปกติอย่างนี้ไง
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้วไง
ครับครับอืม
พอเรากินนี้เรากลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
อืมเหมือนเดิมเลยใช้คำว่าเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเลย เออ
เดินเหินปกติไม่มีเหนื่อยไม่มีล้านะ
ใช่ลูกพาไปเที่ยวไม่ไหวเออไม่มีเห็นเหนื่อยเลย
อ๋อ อืม
นี่แหละพอลูกปวดหัวลูกชายนะคือมึนหัว
ยอดเยี่ยม ครับ อ่า
ไปตรวจไม่เจออะไรสักอย่างเลยนะหมอบอกไม่เป็นเพราะเขาเป็นคนออกกำลังกาย
ครับ ครับ
ก็เลยบอกเอาอย่างนี้นะ แม่ลงทุนซื้อให้หนูกินเลยเขาเขาไม่ซื้ออยู่แล้วเนี่ยเหมือนลูกสาวเขาจะไม่กินไง
อ่า <laughs> ครับ
จนจนหนักแล้วบอกว่า
<laughs> เออ
เขาจะให้กินอะไรอะไรของเขาน่ะก็เลยบอกไม่ต้องอยากให้ลองตัวนี้ก่อน
ครับ ครับ อืม
ลูกชายกินบอกเออแม่มันหาย
เออ
ก็ ที่สั่งของขวัญนั่นก็ ลูกสาวก็ลูกชายไปสั่งรุ่นก่อนเขาก็เอาไปให้พ่อเขา
อืมครับ
นั่นน่ะบอกว่าเดี๋ยวแม่จะซื้อไว้อีก
อ๋อ
ให้พากันเอาไปกินให้
ครับ
คนเราทำงานได้อะ
อืม
ต้องดูแลตัวเองด้วย
ครับครับอ่า
ใช่ไหมเราแข็งแรง
ครับ
หนึ่งมันคิดอะไรก็ออกละ
อืม
จะทำอะไรก็คิดออก
ถูกต้อง <laughs> ครับครับ
อ่าขอให้สุขภาพแข็งแรง
โอ้แสดงแสดงว่ากินทั้งครอบครัวเลย
เนี่ย
อ่าอันนี้กินทั้งครอบครัวตัวนี้ลาไปหาลูกสะใภ้ด้วย
มัน
<laughs> ที่ว่าพ่อเขาป่วยน่ะ
<laughs> นี่แสดงว่าคุณคุณพี่มั่นใจแล้วถึงได้บอกต่ออ่า
ฮ่า ทุกอย่างถ้าไม่มั่นใจจะไม่บอกต่อ
ครับอ
นี่มันผ่าหลาย
ืม
อ่า
เที่ยวไงเนี่ยผ่าหลายเที่ยวเนี่ย
อ๋อ ครับอ
อ่าเพราะ
ผ่าเสร็จืครั้ง
ม
ว่า
ที่สองนี่หนักเลย
ตอนแรกอ่ะ เราผ่าอย่างเดียวมันไม่แผลติดเชื้อแค่นิดเดียวเอง
อ๋อ
แผลติดเชื้อนิดแบบ
ครับ
มันแผลไม่หายแค่เนี้ย
อ่าอ่า
แค่ตรงเนี้ยนิดเดียวเนี่ยเนี่ยมันไม่หาย
เออเออเออ ครับ
แล้วข้างบนอีกนิดเดียวเนี่ยเนี่ยที่เป็นแผลเนี่ยมันไม่หายไปผ่าซะรอบที่สองเนี่ยโอ้โหหนักมากเลยไม่มีแรงเลย
เออเออ เออเออ ก็ อ
รอบแรกผ่าหัวใจอะไรไม่เป็นไรนะเนี่ยเจอรอบสอง
ืม
ไม่มีแรง
อ๋อ อ
ไม่มีแรงทำอะไรก็ไม่มีแรงเลย
ื ม ครับ
กัดฟันเดินแล้วทุกวันยังไงก็ไม่มีแรงไงแล้วก็เราก็ปวดเมื่อยเหมือนที่เล่าให้ฟังอ่ะปวด
อ่า อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
นั่นแหละ
เดเดชะบุญนะได้มาฟังข้อมูลเกี่ยวกับบัดดี้เบอรี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะคนฟังคือคุณ
คุณลุงเป็น
อ่าคุณลุงเนาะ
เป็นคนฟังเขาชอบฟังของเขาชอบฟังเพลง
อ๋อ
ไม่มันขายของด้วยกับฟังเพลินๆไป
คุณอ่า เพลินๆเนาะตอนนั้นเป็น เก้าสิบหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ของนนทบุรี
ใช่
ครับ
แต่ตอนนี้อ่าตรงนั้นยุบไปแล้วนะฮะเรา
อ๋อเป็นของ
ใช่ใช่
ขยายไปที่วัดบัวขวัญ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
อืม
คุณลุงก็เลยมาบอกให้ฟังใช่ไหมฮะว่าเฮ้ยลองดูตรงนี้สิใช่ไหม
อ่ะ แกบอกมาฟังมาฟังว่าดีเจต่ายเนี่ยเขาพูดเนี่ยยายมาฟังก่อน
อ๋อครับ
เออ
ขายขายของไปด้วยก็ฟังไปด้วย
ครับ อ่า <laughs> อ๋อ
นั่นแหละเพราะไหนๆมันก็ คนเราจะมาวันวันเว้นวันกินพารามันไม่ได้อะ
ครับอืมอืมครับอืม
กลัว อ่าก็เลย
ก็เลยลองตัวนี้ดูอ่าฮะอ่าฮะ
ร้องอ่ะ อ่าต้องร้องอ่ะ
ครับผม
อ่าแล้วอย่างลูกชายบอกว่าแม่มันน้ำผลไม้
ได้ อ่า
อ่าเยอะๆเลยมันจะดีกว่าที่หนึ่ง
อ่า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 
อ่า อ่านั่นมันแพง
ครับ ครับ
ด้วยแต่อันนี้กินง่ายกว่าแล้วไม่ได้ยุ่งยากอะไรเช้ามาก็กินก่อนนอนก็กินแค่
<laughs> ครับ ครับ ครับ
มันไม่ได้ยุ่งยากอันนั้นกินยุ่งยากกว่าเยอะ
ครับ อืมอืม
อ่าแม่บอก
สุดท้ายแล้วประทับใจอะไรครับตรง
ประทับใจเหรอ ว่าเขามีผลไม้
อ่า
เหมือนว่ามันมันเหมือนมันแทนผลไม้หลายๆชนิดด้วยลูกค้าบอกแม่
ครับ อืม
หนูอ่านแล้วมันมีผลไม้หลายๆชนิดคุ้มแม่คุ้ม
ครับ อืมคุ้มนะอ่า
คุ้ม ค่ะ ลูกค้าบอกคุ้ม
แล้วจะฝากบอกคนที่มีอาการใกล้เคียงกันเนี่ยยังไงครับ
ก็ ถ้าปวดเมื่อยหรือ เราแก้ไม่ตกอ่ะน่าจะลองขวดแรกเราก็ได้ผลแล้วนะลูกสาวกินขวดแรกก็ได้ผลแล้วเนี่ยที่ว่า
อืมครับ
แขนเขาอะ
ยกแขนไม่ขึ้นอะไรพวกเนี้ยเหมือนกันเออ
ยกแขนไม่ขึ้นถอดเสื้อในไม่ได้อะพูดตรงๆอะนะ
เออนะฮะอ่าฮะ
ถอดเสื้อในไม่ได้อะ
ครับครับที่ว่า
เดี๋ยวมึงเอาไปกินอีกสามขวดนะ
อ่าอ่า
ให้ห้ากินให้หายแล้วค่อยแนะนำที่ว่าคนที่เป็นที่เดินกระเพกกระเพกอยู่
เตรียมไว้ให้เขาอยู่ ครับครับอืม
เออเผื่อมันจะดีขึ้น
อืมครับ
ก็เลยอยาก
ได้ก็ถือเป็นบุญเป็นกุศลนะฮะแนะนำต่อไปสำหรับคนที่เขาเจอปัญหาแบบนั้นแล้วก็ยังหาทางออกไม่ได้นะครับเนาะ
จ้ะ ใช่ไหม ไปกินยาอะไรของเขาที่บอกอ่ะบอกไม่เห็นด้วย
เออ
เขาอันนี้ อ่ามีคนหนึ่งคนชาวบ้านเราเขาบอกว่าเขากลัวแพ้เราบอกว่ายาตัวนี้ไม่มันไม่ใช่ว่าเป็นเชิงพายานะ
อ่า อ่า
มันเป็นน้ำผลไม
คือ ใช่ใช่ผลไม้เท่านั้นเองฮะ
้ เหรอ ก่อนอ่ะไอเราก็เชื่อไหมว่าเป็นโรคคันตั้งแต่อายุสามสิบจะหกสิบ
ครับ
เพราะว่าผ่าตัดมามันก็ ยังกินอะไรไม่ได้มันก็ยังคันนะ
คัน
พอเรามากินตัวเนี้ยเชื่อไหมหมอเขาบอกว่าไม่มีทางหายโรคคันคือเขาบอกว่าเป็นภูมิแพ้ไง
อืม อืมคันตรงไหนฮะคันผิวหนัง
คัน เอาคันนำเนื้อนำตัวคันไปหมดอะ
เออฮะโอ
นั่นแหละ ไอ้ที่ที่ที่ตั้งใจจะกินคือเขาบอกว่าไอ้คันคันก็หายไงที่ที่
้ อ่าอ่าเจ๊สวยเนาะเจ๊สวยร้านขายยา เอฟ แอนด์ พี
นั่นแหละ
อ่า
เออเอออันนี้ของเราหายไปไหนไม่รู้พอทีนี้
อ่า
เราก็ลองกินดูที่ปกติปูนี่แตะไม่ได้แม้แต่คำเดียวนะปูทะเลตอนนี้ขอขอโทษกินได้ทุกอย่างเลยไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้น
ครับ อืม อ๋อเหรอ อืม
สำหรับคนเป็นโรคคันแนะนำว่าให้กินนะลองไม่ลองอ่ะแต่ว่าไม่รู้กินกี่ขวดนะที่เรารู้สึกเราไม่รู้ว่าหายไปตอนไหนอ่ะ
<laughs> อ่าอ่า ใช่แล้วส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสังเกตหรอกฮะเพราะว่ามันหายไปเอง
ไม่ได้สังเกตว่าหายไปตอนไหน
บางคนเป็นนิ้วล็อกนะฮะ
อ้าวเหรอ
จับอะไรไม่ได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะฮะว่าตัวเองอะหันว่าจับอย่างได้ปกติแล้ว
ก็ยังไงมันเนี่ย
ไม่ทันต้องสังเกต
มันจะไม่ได้สังเกตตัวเองไง
ครับ
ตอนแรกก็
คือมันจะค่อยๆรักษาไปดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะผมถึงบอกว่าอ่าแนะนำให้กินให้ครบโดสก็คือว่าให้กินวันละสองแก้วก่อนนะฮะไม่แนะนำเลยถ้าจะมาเหลือวันละแก้วแต่แต่ถ้าเกิด
อ๋อ กับ ไม่รู้อ่ะฉันว่าฉันประหยัดฉันก็เลยกินวันละแก้วฉันแข็งแรงแล้วไง
<laughs> แต่แต่แต่หยุดได้หมายถึงว่าพอเราเรามั่นใจว่าเราแข็งแรงดีแล้วนะครับจะหยุดพักไปสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งได้
ค่ะ อ๋อเหรอ
นะครับคือแต่จริงๆถ้าเกิดว่ากินน้อยมันเสียของ
อ้าวเหรอ
ใช่ฮะ ถ้าเรามั่นใจนะแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าไอ้ตัว
อ๋อก็กินกินไปเลยอ่ะ อ่ะกินวันละแก้วไม่ถูกหลักใช่ไหมคะ
ไม่ถูกหลักฮะ
อ๋อ
ไม่ถูกหลัก
เหรอ
ผมจะไม่แนะนำเลยนะฮะให้กินให้ได้ยกเว้นว่าเออเป็นบางช่วง
อ๋อ
เราติดภารกิจเราจะกินไม่ทันก็ไม่เป็นไร ผมถึงบอกว่ามันถึงหยุดได้วันสองวันอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้ากินให้กินให้ครบโดสนะครับ
เออ เดี๋ยวก็บอกลูกสะใภ้ว่าถ้ากลัวเปลืองก็กินพอดีขึ้นก็กินแก้วเดียวก็เรารู้ว่าเราดีแล้วไงเราก็เสริมเสริมแค่แก้วหนึ่งมันก็
เท่านั้นเอง <laughs> อ่า อ่า ครับ
คือเป็นน้ำสมุนไพรอยู่แล้วเป็นน้ำผลไม้อยู่แล้วบอกเขาอย่างนี้
ครับ อ่าอ่าอ่า ครับอืมอืมอืม
เออ เขาไม่รู้จริงๆว่าเขาให้กินครบ
ครับ และสุดท้ายก็ขอบคุณนะฮะคุณพี่เอ่อวันดีนะครับ
ค่ะ
ที่ได้แบ่งปันประสบการณ์นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณพี่นะทั้งทั้งก่อนแล้วก็หลังเอ่อรับประทานบัดดี้เบอรี่นะครับ
ค่ะ
ก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังที่มีอาการคล้ายๆกันนะครับ
ค่ะ
และท่านที่ยัง
ต้องมีคนปวดเมื่อยต้องมี
อ่า ใช่ มีเยอะครับเป็นปกติของร่างกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆ และขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรกับลูกหลานต่อไปครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะอุตส่าห์แวะเวียนมาหา <chuckles>